สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆมื้อนี้กะเข้าครัวเฮ็ดอาหารแลงนะคะมื้อนี้สิป่นเห็ดพี่น้องเฮาสิมาปิ้งเห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางนั่นเอง
ดอกใหญ่บ่จักหรือว่าดอกน้อย
บ้านเฮาเอิ้นเห็ด เห็ดเฟืองบ้านเฮาเอิ้นนะพี่น้องดอกใหญ่ๆอันนั้นเอาให้เอื้อยเอาให้
อืม ของเฮากันก็เกิดที่นั่นดอกใหญ่ได้
เอื้อยข้างบ้านใกล้ๆนี่แหละจ้ามื้อนี้ดอกเห็ดเฟืองนะ เราอัน ปลูกอยู่ในเฮือนเราก็สิแม่นเกิดเองหรือเราซื้อแล้วเราซื้อเสื้อมันมาใส่เนาะ
เกิดเกิดเองกับดอกใหญ่คือกัน
หรือบรรดาผู้ใดมื้อนี้ ป๊อดพี่น้องสับกระปัดเลย ใหญ่แฮง มาเดี๋ยวเราจะมาปิ้ง หอมๆ ปิ้งป่นจ้ะพี่น้องจ้า ป่นกินแซ่บๆเราก็เอาเกลือโรยเนี่ยจักหน่อย ความนัวมันจะได้ เขาเนื้อเขาหนัง ดอกเห็ดก็เริ่มเทิมมาก ปิ้งเบิดนี้เลยพี่น้อง เสียงรถ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไฟเฮาแห้งโพดบ่จัก เต่า ฮะ ปะปนีบอกว่าอยู่ว่าคือเสียงรถเข้ามาทางนี้
อืม
ว่าคือเสียงรถเข้ามาทางนี้ พันเลี้ยวหาผมบ่เห็น <laughs> เออปนีอัดประตูไว้มันเหลือบ <laughs> มันเหลือบเลยอัดประตูไว้
มาเก็บหยัง
ถ่ายคลิปอยู่
เก็บผักบุ้งบ่
หนูสิป่นเห็ดเฟืองกินไหม กินบ่ค่ะ เห็ดเฟืองเลยนะเอาให้ เลยนะเอาไซน่ะ ดอกบักใหญ่ๆเห็ดเฟืองอยู่ในเฮือนเรา คักค่ะ ดอกห้าวกระปัดนี่ เต้าก็ฮุบออกฮุบเขาพี่น้องไอ้พ้นตก ดังอยู่ในแบบมันควันบ่มีทางออกกลางคืนน่ะมันเถื่อปีกยังมานอนกลางคืนกันนอนดมควันอยู่ เบิดคืนจังซี่ เฮาก็ย่อออกไปนอก คันอันนั้นยังว่าก็ครัวออกไปทางพูนแต่ตอนนี้ยังบ่มีงบจ้า ก็ออกไปทางหลังพูน ก็อยู่ไปก่อน เดี๋ยวปนี้มาเก็บผักบก
มากินกับแกงหน่อไม้บ่
เฮ็ดหยังกินนอ หอนเด้แม่ครัวก็ได้ บอลลมสิผัดกันอัดไว้
ลูกมันเห็นโทรศัพท์ไป
อืมเบิดมือ เบิดมือ
โทรศัพท์ไปเลย
เครื่องแดงเหรอเลย น้ำกันเหรอเลยอะไรย่างอันนั้นก็ได้ กิน
แต่พวกมันเห็น
สิออกบ่แต่หอหัวซุกอยู่หั่นแหละ
แต่ละทุกของกัน
ไม่ไหวแล้ว ร้อน
โอ้โห
เหลื่อมเลย เอามา สุกเลยพี่น้องพร้อมป่นค่ะ เดี๋ยวเราสิจีบักพริกก่อนแล้วก็จีหัวผักบัวแน่
โอ้
นี่เห็ดเฟืองลืมถ่ายตอนปิ้งเนาะตอนในเล็กปิ้งอื้อหือไปล้างเคียงมาซอยอยู่บ่แม่ตามมันหมุนอยู่ที่มันบ่หยาบเฮ็ดปวกที่เนาะ
กี่หอม
ซอยก่อนเลยเนาะไปเอามาไป
เออซอยมันเป็นมุน
เออมันจังหมุนค่ะ จีบักพริกก่อน บัวหาย มาจ้าพี่น้องมาปนกันเลย ใส่หมักพริกจีหอมหอมหัวผักบัวจีหอมหอมจ้าหัวหอม จี หอมมาก ใส่ผงนัวลงไปใส่หลายแซ่บหลาย มันยังมึง ช่วยอะไร ช่วยเฉาะ เอามันคือบ่ออก ตอก ตาม ฉันชิซอย ซอยซะก่อนพี่น้องยันตำบ่แหลกยันคุณแม่ยำบ่ได้ เฮ็ดบักหลายๆบัดจีแล้วเหลือน้อยนึง สิเป็นหยัง
บ่แซ่บเตยเอ้ย
มันบ่ได้แซ่บคือเฮ็ดปวกได้ กินดิน ป่นนี่แซ่บ
เฮ็ดไข่มือน่ะแซ่บแท้
หืม
คนเฮ็ดไข่มือน่ะ
ป่นเฮ็ดไข่
เออ
มื้อหน้าเราต้องลงตลาดจะเว้นคันอยากกินป่นเห็ดไข่
มีแม่นบ่
เราอยากกินเฟรนช์ฟราย
มี เออสั่นก็โทรสั่งอานางใหญ่ก็ได้ จะได้เฮ็ดไข่เอามาให้เฮาหน่อยเด้อแล้วก็เอามาให้
อาปือ
ฮะ
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์อยากกินพิซซ่าอยากกินเฟรนช์ฟราย
เออหามาเอามาเลย ไปบอกพ่อคุณสิ พาไปเลี้ยงในเมือง ตามตามค่ะ ป่นแซ่บๆกินกับมะกะทินอ่อนพี่น้อง อืม ตำกระตำไป แหลกแหลก ป่นขอตาตัวเองนั่น
พระเจอพระเตือนบ่
เป็นตาโขกสิอันนั้นแฮงอะลิ
ประหลาดเจอประหลาดตื่น
คุกอันนั้นก็พระบ่ เฮ็ดเถอะเนาะมัน
เฮ็ดมันเป็นหนา
สิรอดอยู่บ่กูตำก็ได้
จะรอดหรือจะร่วงนะคะผู้ช่วยไม่น่าจะรอดนะคะ
ปั้นนั่นเป็นซอยเนาะ
ว่านาชีรอดเด้อไปอันตั้งน้ำใส่ซ้ำให้อาเด้อล้างผักหอมซอยใส่ ล้างใบผักหอมซอยใส่น้ำมา ฉันจะตำเอง
ตักน้ำเอาน้ำในห้องน้ำ
เอ้ย กระเปื่อนแล้วว่า น้ำใน
ตักน้ำเราไปให้ยังก่อน
น้ำในกระพุ้ยนะ
จะไหวแนว เอาตักไปได้
เปิดเอาตี้ได้เอาตี้น้ำใส่ให้ ระหว่างแนวกินกับแม่ครัวอะไรแซ่บกว่ากัน ตอบมาสิตากล้อง แน่นอนต้องเป็นเห็ด ต้องเป็นป่นเห็ดแน่นอน ที่แซ่บกว่า ทำแล้วพี่น้อง ไขประตูได้มันยุ่งเข้ามาได้แบบไขประตู ดีที่เราได้โคกไม้เป็นโคกหิน ถ้าเป็นโคกเล็กตัวนั้นกับผลัด
แม่นโคกตัวนั้นแห้งตำบ่ได้
ผลัดเติบผลัดเติน เอาผักหอม เอาผักหอมมาด้วยนะ ในตู้เย็น
ผักห่า
ในถุงยางนะเด้อ เอาบ่วงมาด้วยอันหนึ่ง ตอนปิ้งเราก็ใส่เกลือไปแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะมา
อ้า
อันนี้บ่
ปรุง เออเอา
ยุงหาในคอ
อันนั้นมา
อะไรอีก
เอาฉันเลยบ่เห็น ใส่น้ำปลาจักหน่อย
เอาเนี่ย
น้ำดิสะบ่มี
เอาจะไปเอาอยู่เลยนะคะได้
เอาโลดตั้งมาโลดในห้องน้ำก็ได้ ในทางในห้องน้ำอ่ะโชว์หมดใช่ไหมสีเข้ม เทคืน
โอ้
เพราะว่าใส่เกลือไปแล้วเดี๋ยวตอนปิ้งนะ
เอาได้นะ
ได้ล้างดอกมัน คูณสองเหรอ
อ่ะ
อือหือ พี่น้องเป็นแสบอยู่บ่ใส่ผักหอมซอยผักหอมลงไปอย่างสีหนากินกว่านี้ มันมีสีเขียวเขียว เห็ดบักหลายๆย่างเท่านี้แหละ <laughs> มันโหดเบิดดิ มันโหดหมดเลย เร็วๆค่ะ ผักหอมค่ะ ที่ล่าง
อ่ะ
ทำมาหากินพี่จะพาพาพาไปเลย โอ้คือเลยบ่บัดนี้คือเลยบ่บัดนี้ คือแล้วคือแล้ว ตำอีกตำอีกคนเลคนเลให้มันเข้ากัน ก็ซีม นะคะน่ะอะไรแห่งเอามือหยิบหลุดแห่งกระไว
จะมือใบแมวจักเนี่ย
หืมบ่
บ่
ล้างแล้ว แซ่บ
เฮ้ยเดินนะ
แคบแคบแคบ
เรียบร้อย พอ
อืม
แซ่บ